กอรมนเยี่ยมชมการจัดการอนุรักษ์และใช้ประโยชน์พื้นที่ชุ่มน้ำบึงบรเพชรจังหวัดนครสวรรค์และเดินทางไปโครงการโคกหนองนาโมเดลแบบอย่างความยั่งยืนจังหวัดพิจิตรของกอรมนจังหวัดพิจิตรขณะที่เสนาธิการกองทัพน้อยที่สามนำสื่อมวลชนห้าจังหวัดเยี่ยมชมโครงการอนุรักษ์พลังงานกระจายน้ำทฤษฎีใหม่ขั้นที่สองในพื้นที่ตำบลบางระกำจังหวัดพิษณุโลกที่กอรมนภาคสามติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ให้เกษตรกรใช้สูบน้ำในสามชุมชน กรมพัฒนาชุมชนเร่งช่วยผู้ประกอบการระดับชุมชนที่ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า อย่างหนักจัดงานผลิตภัณฑ์ชุมชนอาหารพื้นถิ่นทั่วไทยที่ศูนย์การค้าเจเจมอลล์หวังกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างรายได้ช่วยประชาชน บริษัทแพนโทโรยีและบริษัทสยามเฮมลงนามความร่วมมือกับบริษัทแบ็คแคนยอนบริษัทกิฟฟลินสกายไลน์ยูนิตี้และอีกหลายบริษัทเพื่อนำผลผลิตกัญชงกัญชาไปสู่การแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆเข้าสู่ภาคอุตสาหกรรมและเข้าถึงประชาชนพร้อมร่วมมือกับโรงงานสกัดน้ำมันจากเมล็ดกัญชงและโรงงานสกัด ซี บี ดี ส่งเสริมการปลูกนำผลผลิตคุณภาพเข้าสู่โรงงาน